อยากขับรถ BMW ต้องไวเลยค่ะ BMW X1 ที่ Europa Motor ราคาดีไม่ถึง 1 ล้านบาท คันนี้เลยค่ะ ส่วนคันนี้โฉม LCI ราคาเพียง 1 ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ เลือกขับคันไหนกันดีคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection พบกับอ๊ะอายรีวิวคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือดูเด็กลงนิดนึง เพราะว่าเปลี่ยนลุคใหม่ค่ะ วันนี้นะคะอ๊ะอายอยู่ที่นี่เลย Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ มีคุณผู้ชมนะคะ อยากเป็นเจ้าของรถ BMW กันหลายท่าน แล้วก็มีงบแบบไม่ได้สูงมากนะ ก็เลยทักมาสอบถามนะคะ ว่ามีรถราคาดีๆบ้างไหม วันนี้อ๊ะอายนำมาให้ได้ชมกันแล้วค่ะสำหรับรถ BMW รุ่น X1 ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะในสต็อกของเรานะคะ มีให้เลือกถึง 6 คันเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หรือเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ วันนี้อายนำรถเครื่องยนต์เบนซินมาให้ได้ชมกัน เพราะว่าราคาดีมาก ราคาของเขาไม่ถึง 1 ล้านบาทค่ะ คุณผู้ชมฟังไม่ผิด ไม่ถึง 1 ล้านนะคะ ที่ Europa Motor เราก็มีนะคะ ซึ่งข้างๆอายคือคันนี้เลยนี่ BMW X1 18i คันนี้ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทค่ะ ราคาเพียง 959,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะทำไมถึงรับมาขายหรอ เพราะว่าคันนี้รถเขาสวยประวัติดี แล้วก็ไมล์น้อยด้วย นี่คือ BMW X1 18i ค่ะ รถปี 2018 ที่เลขไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะ วิ่งมาเพียงแค่ 40,000 โล เจ้าของเดิมนะคะ ออกรถที่ Europa Motor ค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้งานเลยก็เลยนำมาให้เรานะคะ ได้ส่งต่อให้กับลูกค้าท่านใหม่นะคะ บอกเลยว่าเช็คประวัติได้ค่ะ ลูกค้าเดิมดูแลอย่างดีเข้า service ครบแน่นอนค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าเป็นยังไงก็มาชมรถจริงได้เลยนะคะ ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยรถปี 2018 BSI Warranty สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ แต่ก็อุ่นใจได้เพราะ Europa Motor แถมโปรแกรม SI Package ให้ไปค่ะ คุ้มครองนะคะ 3 ปีหรือที่ระยะทาง 40,000 โลเลยค่ะ และราคาอย่างที่บอกไว้ไม่ถึง 1 ล้านบาท ราคาเพียง 959,000 บาท แน่นอนค่ะ ลูกค้า Europa Motor มีส่วนลดให้ค่ะ คันนี้ลดไปเลย 50,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 909,000 บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหม รถสวยไมล์น้อยราคาดีขนาดนี้ จองค่ะคุณผู้ชมอย่าช้าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากดูคันอื่น เดี๋ยวอายพาชมค่ะ และอีกคันหนึ่งนะคะที่นำมาให้ได้ชมกันก็คือคันนี้เลยที่บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ นี่คือ BMW X1 18i โฉม LCI ค่ะ นี่เห็นไหมล่ะดีไซน์ของเขานะ มีความทันสมัยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นรถปี 2020 ค่ะ ไมล์น้อยนะวิ่งมาประมาณ 55,000 โลเท่านั้นเองนะคะ และคันนี้นะคะ BSI นะคะก็ยังมีอยู่ด้วยนะ BSI คุ้มครอง 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 โลค่ะ ซึ่งสตาร์ทนะคะ เดือน 4 ปี 2021 ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คุ้มครองไปอีกยาวๆเลยค่ะ จนถึงปี 2026 ค่ะ warranty ก็คุ้มครองไม่จำกัดระยะทางจนถึงปี 2026 ค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจจองรถนะคะที่ Europa Motor นะคะ และจัดไฟแนนซ์กับทาง BMW Leasing ค่ะ สามารถที่จะออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะสามารถที่จะได้รับฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีค่ะ และก็จะได้รับนะคะกล้องติดรถยนต์หน้ารถนะคะ กล้อง BMW เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดค่ะ ราคาประมาณ 20,000 กว่าบาทเลยนะคะ รับฟรีไปเลยถ้าออกรถภายใน 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ และราคาก็ดีดีคันเมื่อกี้นะคะ ราคาไม่ถึงล้าน แต่คันนี้ราคาล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ ราคาเพียง 1,290,000 บาทค่ะ และ Europa Motor ก็ลดให้อีกเช่นกันนะคะ คันนี้ลดไปเลย 50,000 บาท เหลือเพียง 1,240,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะ X1 18i ของเราในสต็อกมีให้เลือก 3 คันเลยนะคะ มีคันสีน้ำตาล อีกคันหนึ่งสีขาวนะคะ ตอนนี้กำลังทำหล่ออยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะสีดำค่ะ วันนี้อาจะมารีวิวนะคะ คันสีดำ LCI คันนี้ให้ได้ชมกันค่ะ BMW X1 S Drive 18i ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ SAV X Series ของ BMW นะคะ แน่นอนค่ะในเรื่องของการขับขี่เนี่ย X1 ก็จะช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยนะคะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยขับได้อย่างสนุกเลยนะ แล้วคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ นอกจากนี้ค่ะภายในนะคะกว้างขวางเลยเหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งเลยค่ะสำหรับดีไซน์ภายนอกของ BMW X1 คันนี้ค่ะ คุณจะได้เห็นดีไซน์ที่เป็น LCI แล้วนะคะ กระจังหน้าก็จะโดดเด่นเลยนะคะ ตัดขอบโครเมียม ในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟ LED ค่ะ มีไฟ Daylight นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของ BMW X1 คันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ Twin Power Turbo 1.5 ลิตร 1,500 ซีซี 136 แรงม้าค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะแบบ Steptronic และเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ แน่นอนว่าจะช่วยในเรื่องของความประหยัดได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ถัดมาบริเวณด้านข้างกันนะคะ BMW X1 คันนี้จะได้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วลาย Wide Spoke ค่ะ และคันนี้ได้ยางใหม่นะคะ เป็นยางปี 2024 ค่ะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะ การตกแต่งโดยรวมเนี่ยก็จะเป็นแบบสปอร์ตเรียบหรูนะคะ แหลกหลังคาสีดำค่ะ ดีไซน์ส่วนท้ายของรถ BMW X1 คันนี้นะคะ ไฟท้ายสปอร์ตเลยนะคะ สวยเลย แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ฝาท้ายค่ะ คันนี้นะเป็นไฟฟ้านะคะ คุณสามารถที่จะสั่งเปิดฝาท้ายผ่านทางรีโมทก็ได้ด้วยนะคะ สะดวกมากเลย นี่ด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์แบบนี้ค่ะ แน่นอนถูกใจหลาย ๆ ท่านเลยนะ ใครที่อยากจะหารถครอบครัวนะคะ ไซส์แบบกระทัดรัดขับสนุกคล่องตัวเนี่ย คันนี้เลยแนะนำนะคะ ส่วนท้ายเนี่ยใส่ของได้เยอะมาก ๆ เลย โดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์นี่ถูกใจมาก ๆ เลยนะ หากคุณมีของที่จะต้องแพ็คนะคะ แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้านะ คันนี้ใส่ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ยังสามารถที่จะพับเบาะห้องโดยสารด้านหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีกนะคะ ก็เป็นรถที่ตอบโจทย์นะ จะใช้ในการทำงานก็ได้ หรือว่าใช้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะสำหรับครอบครัว เพราะว่าภายในนี้ก็นั่งสบายด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW X1 อย่างที่อ้ายบอกไว้ค่ะคุณผู้ชม ทัศนวิสัยการขับขี่คันนี้ดีจริงๆนะคะ ด้วยความที่เป็นรถ SAV รถมีความสูงนะคะ หากคุณต้องขับ ลุยน้ำท่วมอะไรอย่างงี้นะ ก็สามารถที่จะไปได้นะ แต่จริงๆก็ไม่แนะนำหรอก แต่ว่าถ้าในกรณีที่น้ำไม่ได้สูงมากจนเกินไป คือด้วยความที่เป็นรถสไตล์ลุยๆแบบนี้นะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าขับแล้วมีความมั่นใจนะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ และนอกจากนี้ภายในห้องโดยสารก็กว้างนะ รองรับสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่สำหรับใส่คาร์ซีทมาให้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะได้ และด้วยความที่คันนี้เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 1,500 นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความประหยัดได้อย่างดีมากๆเลยล่ะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนมาขับรถ BMW คันแรกนะ อ๊ะอายขอแนะนำเลยเชียร์เลยนะคะ BMW X1 เนี่ยจะเป็นรถที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากๆเลยหากได้ใช้งานนะคะ เป็นรถ BMW อีกรุ่นหนึ่งเลยแหละ ที่ครองใจตลาดนะคะ กลุ่มคนที่เป็นครอบครัวหรือว่าคนที่จะต้องมีของนะคะ บรรจุของต่างๆเยอะนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะสำหรับการอำนวยความสะดวกภายในนะคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีดำนะคะ ซึ่งดูแลรักษาง่ายเลยนะ และเบาะที่นั่งคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ฝั่งผู้ขับขี่มี memory ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะ ฝั่งขวาควบคุมระบบ Entertainment ได้นะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือของคุณนะคะ รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลย และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ ตัวจอ iDrive นะคะ ที่สามารถควบคุมผ่านปุ่ม iDrive นะคะ ซึ่งมีทั้งในส่วนของ Entertainment นะคะ สามารถที่จะฟังวิทยุ CD นะคะ แล้วก็ USB นะคะ คันนี้นะคะก็รองรับ Connected Drive แล้วก็มีในส่วนของ My Vehicle นะคะ ที่สามารถเช็คสถานะการนำรถเข้า service ได้ด้วย จะได้อุ่นใจนะคะ เมื่อถึงกำหนดแล้ว และนอกจากนี้คันนี้ก็จะมีในส่วนของไฟ Ambient Light ด้วยนะ คุณก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนสีนะคะ ไฟ Ambient Light ภายในรถได้เลยค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยเนี่ย สีส้ม สีเหลือง สีขาวนะคะ สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีม่วงชอบสีไหนก็เลือกกันได้ ดีไซน์ภายในเขาก็ตกแต่งแบบหรูๆนะคะ สีดำเงานะคะ ตัดขอบโครเมียมแบบนี้ค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะที่โดดเด่นของ BMW X1 18i LCI คันนี้ก็คือ หัวเกียร์ของเขาค่ะสวยมากๆเลยคุณผู้ชมได้เป็นหัวเกียร์แบบใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ 7 speed ค่ะ คันนี้เนี่ยก็จะมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกนะคะ 3 โหมดด้วยกัน โหมด Eco Pro ค่ะ โหมด Comfort ค่ะ แล้วก็โหมด Sport ค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังอย่างที่บอกว่านั่งสบายแน่นอนนะคะ นี่รองรับคาร์ซีทท่านใดนะคะที่มีลูกเล็กนะคะ ก็สามารถที่จะใส่คาร์ซีทรองรับได้เลย แล้วก็คันนี้นะก็จะมีตกแต่งไฟ Ambient Light นะคะ มีช่องสำหรับเสียบ USB รองรับ Type C ให้ 2 ช่องนะคะ ก็ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ และที่นั่งตรงกลางนะคะ สามารถที่จะดึงออกมานะคะ เป็นที่วางแขนแล้วก็มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่องด้วยค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะของรุ่นนี้ก็คือเขาสามารถที่จะพับเบาะด้านหลังได้นะคะ เป็นแบบ 40 20 40 นะ หากมีผู้โดยสารนั่งฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกพับเบาะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะวางของได้ ดูสิคะกว้างมากเลยอะนั่งสบายแน่นอนค่ะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจต้องจองเลยค่ะ BMW X1 18i นะคะ ตอนนี้ที่ Europa Motor นะคะ มีให้เลือกถึง 3 คันเลย มีรถสีน้ำตาลนะคะ ที่พาไปชมคันแรกเลยนะคะ ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทค่ะ คันนั้นไมล์น้อยนะคะ ไมล์เพียง 40,000 โลเท่านั้นเองนะ คุ้มมาก ๆ เลย ใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของรถ BMW คันแรกนะคะ แนะนำเลย แล้วก็อีกคันหนึ่งนะคะ สีขาวและคันนี้ค่ะ สีดำนะคะ ที่เป็นโฉม LCI เรียบร้อยแล้ว ราคาดีนะคะ มาพร้อมส่วนลด 50,000 บาทนะคะ คันนี้เหลือเพียง 1,240,000 บาทเท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องยนต์ดีเซลอีกนะคะ สนใจก็ทักไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยหากคุณอยากที่จะนำรถเก่านะคะ ทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยมา turn ที่ยูโรป้านะคะ เพื่อที่จะออกรถ BMW คันใหม่ไปได้เลยนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดมาได้ทางไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายพร้อมดูแลค่ะ และฝากติดตามนะคะ Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวอ๊ะอายนำรถสวยๆ มาให้ได้ชมกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ